สวัสดีครับพี่น้องครับช่องนครวงศาเสกครับดำเนินรายการโดยบ่าวขอดนครวงศาเสกครับพี่น้องครับ นะครับมื้อนี้นะครับ อ่าผมได้มีโอกาสมามานำหาพระเอกต๊ะจตุพล พระเอกเงาะป่าบ้าใบของทีมงานศิลปินผู้ไทยพี่น้อง โทรหาวังสิบกว่าสายบ่ยอมรับโทรศัพท์ ก็เลยหูจักว่าเออตะเกาเราอยู่หน้าก็เลยพากันบูมาทงหน้านะครับมากับเมียงาพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
เพิ่นก็เลยมาแวะแวะถามข่าวพระเอกต๊ะจตุพลเราอยู่บ้าน อืมคนหูจักกันลองแวะไปเบิ่งแล้วสิเปลี่ยนเป็นอาการจังใด อันโทษติดยากยากพี่น้องเขาเจ้าว่าอยู่หน้าว่าสันว่าก็เลยบูมาทงหน้า
จะเสียมาเห็น
เออจักสิเห็นจักสิเห็นบ่เห็นจักสิแม่นบ่แม่นแล้วสิพาพี่น้องเบิ่งตอนนี้กำลังขับรถพี่น้องอันบู บูทงหน้า ฝนก็ตกลิ้นจักหน่อยเด้อพี่น้อง นะครับฝนก็ตกลิ้นจักหน่อย ก็เลยมา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทางกับพ่อล้มรถมานี่ล่ะทางก็ได้ ก็สิแม่นบ่แม่นพี่น้องก็เลยอั่น เพิ่นเฮ็ดหน้าเพิ่นเฮ็ดหน้าปัง โอ้อุดมสมบูรณ์ดีตัวละแถวนี้ก็ได้ ไปซะนี่
บาดโทษ
แม่นเถียงหน้าแล้วบ่นี่ อันแวะถามเขาเจ้าอยู่เขาเจ้าว่าเคาะปอกๆอยู่หั่นละแม่นโลดปะนะ
นี่มาดีหัวยองยอง
ฮะ
อีอือ
แม่นบ่
อือ
เอาบ่แม่นพอแล้วติ
พูดแม่เคาะปุกปุกพูดแม่อันนี้ไปเป็นพอนั่น
ใส่
พูดแม่อันเอ็ดยังจะพูดแม่เคาะเหียนเคาะซาเนี่ยพูดแม่
ติ
เออมันแม่น ก็จะว่ามันเท่าเลยอย่าฝากปากเลยแม่บ่
อย่าฝากปากเลย
แม่อย่าฝากแม่บ่แม่บ่ทัดลงมาอีแต่ต้นจาดุเขาจะ อีอี
โอ้ยฝนก็ตกแนวก็บ่เห็น
เออมันก็บอกว่ามากับมีงาน มันสิต้องสิตื่น
พี่น้องตอนนี้ก็ได้เดินทางมาถึงอ่าบ้าน ทงหน้าพระเอกต๊ะจตุพล ใส่ดำหมวกเก็บขอยอยู่ใส่ละ จะลงไปหาแล้วก่อนพี่น้อง โอ้ สวัสดีพี่ โอ้ยมานำหาตัวยากเลยฮะ
มาไทยอย่างนี้
โอ้ยบ่ทายจะได้ขอโทรหาเจ้าแต่ว่าจะกี่สาย
มาไทยนั่ง
มาหาเจ้านี่แหละมาเยี่ยมยามถามข่าวเดี๋ยวขอโทรหาเจ้าแต่ว่าจะกี่สายบ่รับพอดีครับ
ครับผม
คุณไปไทยพญาแดงคุณไปไป
โอ
มาขาย้ไหนพ่อกระเทาว่าแห้งมันมีแต่สายอย่างนี้
มาหาแต่จะ ไทยนี่แหละ
โทรหาประมาณสิบกว่าสาย
นี่มาไทยเอาน้ำอยู่หน้านี่หาแนวมาปล่อยให้หลายนี่
เบอร์ที่ที่บ่
เก็บมันมาบ่ถึกเฮ็ดอิหยังเฮ็ดเทียงหน้าบ่นี่
เดี๋ยวเตียงหน้าตัวเพื่อนอยู่เนาะ
บ่
เฮ้ยเดิน
โอ้คือเฮ็ดงามแท้วะ
นี่มาไทยเอาหนองนี่
โอ
ตกแต่งไปตัว้มาเพนกับผู้สาวบ่
ฮะ
มากับผู้สาวบ่
มากับผู้สาว
นั่น
ไปไปไปไทยอีพ่อผมมาไทยอย่างเงี้ยนี่แม่
กระทายเจ้าแล้วเนาะ
โอ้ยอยากอายมือนั่นคือกัน
<laughs> พูดผู้สาวเป็นจังไดผู้สาว
เนี่ยเอาดิครับโอ้ไปพัวย่ายงาตัวนี้
โอ้ย
โอ้ยมาหาอย่างหาท่าแท้ลูกชายเจ้าไง
ข่อยเดาทางมาได้กิมันข่อยเดาเดามาบ่ถูก
พอดีละ ผู้เจ้าโอ้แตงมานั่งด้วยนั่นบอกไร
ใส่บักแตง
นั่นบอกแตงอยู่ป่ายาน
วันนี้เจ้ามากก็ได้กินบักเอาเดี๋ยวเอาบักแขงมาน้ำบ่ได้ไปส่ง
นี่นายขวาดินแต่พอยีพี่มากกับมัน
อิ
แย่งยานพอยีพี่มามาไทยอยู่ อยากอายไหม
อยากเอ้ยสิอยากไอหยังให้
ว่าอยู่ว่ารถบุรีรัมย์ก็คือแปลกๆอยู่ว่าบ่แม่นผู้เขาเจ้าโทรข่อยหลายสายบ่พอข่อยว่า
ถ้าเฮ็ดเทียเถียงดีแท้วะ
โอ้ยเกียบมันข่อยมาบ่ถูกข่อยบ่ฮู้จักอีหลีเด้
นี่แม่ ข่อยเรื่อยไม่เรื่อยอะไรอยู่นี่ก็ได้ข่อยก็สิเฮ็ดข่อยสิแอมเถียง ตกแต่งไปเนาะมีเงินเนาะ
โอ้งามงามเฮ็ดงามดี
งามอยู่เด้
ข่อยเฮ็ดไปน่ะ
โทรโทรศัพท์เป็นหยังจังบ่อยากรับก็ว่าเว้าก้อยฟังเอาโทรศัพท์นี่
ผู้สาวหลายก็เลยบ่อยากรับ
โอ้ยเนาะ
เที่ยว โทรไปอยู่หันละเดี๋ยวไปปรุงไปหัน
เจ้าว่าข่อยเก่งบ่ข่อยมีความสามารถมาหาเจ้าได้นี่
เนาะ คือจำแม่นครับแกลูกมา
โอ้ยมื้อใดขี่รถบัสมาอยู่
บ่แม่นดีแท้วะ
นี่มา มาปูสาดนี่ลูกมาปูสาดแล้วมันออก
โอ
แนวแนว้
ยพากันมาเด้
มุกครับ โอ้ยมุดซ่า
น้ำรู้ว่าแท้โอ้ยหกคือกัน
เร็วกว่าเขาได้แม่นไหม
<coughs> ข้าวน้ำซ้ำปากก็บ่ทันกินเด้นี่
บนกินกับต้มไก่ต้มไก่แดงนั่งต้มไก่อยู่ไหม
นั่นนั่นไฟพวกที่ต้มไก่มันนี่พอดีครับแก
บ่ เอาแม่นซั่นบ่เดี๋ยวนี้
เอ๊ะ
เก็บว่าหามุน
ว่าไปหยังจังอายังเฮียน
บ่ได้อาบน้ำหรอสามห้ามื้อโล
โดนๆได้มีโอกาสมาหาบ่เคยได้มาเถียงนาเราจักเที่ย
พอดีเลยยาย
นี่ล่ะ
เก็บเอาเครื่อง
ยังง่าย
นะครับ
เทศน้ำ
ไง
พวกแม่ก็จังซี่ล่ะ
อ่าเถียงนาพระเอกต๊ะจตุพลพี่น้อง
เอาเครื่องเทศแกงน้ำ บ่
พี่น้องถามหาโอ้ยลมดี
เห็นบ่แต่ห่วงบ่เฮือนบ่ห่วงเลยก็อยู่ที่ละผู้เดียวมัน
โอ้เราอยู่เราอยู่ผู้เดียวเรา
ปลูกผักปลูกมีไปไทยเขาเบิ่งไว้บักทั่วดินญี่ปุ่น
พูด ไปไทยบอกแกงบุญนะพูดพูดบอกทุเรียนพูดยางรู้ไหมยายบุญไป
แม่เฮ็ดไว้เออแม่นี่อยู่ให้อยู่หน้าว่าซั่น
ปลูกผักสวนครัวติ
ไปไปพุ่นแม่ไปเก็บกระเทียมน้ำบุญทุเรียนจังหน่อยทุเรียนก็เลย
เบิ่งอยู่แนวแล้ว
เก็บมายังบุ
ต้ม
ที่แรกข่อยว่าสิแวะเข้าไปในบ้านเจ้าแล้วข่อย
ไปตำบงหุ้งกันตัว
ข่อยคิดในใจว่าเราคือสิบ่อยู่บ้านดอกซะดอก
เลี้ยวรวดเลี้ยวอยู่แล้ว
ก็เลยมามาก็ขี่ไป
แม่ยายก็บ่อยู่บ้านจักเทื่อแล้วลูก
อันนี้พ่อตัดกับตัดเด้อขอดเลย
เออสิตัดดอก
มึงทายไปเรากัน <laughs> กูเป็นคนใหญ่ก็กูอยากให้กองไงได้ก่อน
เออบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง <coughs> เอาความสวยงามออกอยู่แล้วล่ะ
ไปวีระพงษ์บอกยังเนาะมายังไงคือมาน้องมือเดียน
บ่มีบ่มีตั้งมาเยี่ยมยามข่อย
มันได้งาเด้
บ่
ข่อยเคยบอกเจ้าแล้วว่า
สิไปรับมือเลยแม่คือไปหับกัน
เอากระทั่งผ่านเด้เนาะ
ขวานมาเป็นลูกไส้เพิ่นอีซะขวดให้หน้าสาธุเพิ่นได้ย้ายงาน อีตัวเนาะเป็นลูกผู้ทับไปให้เพิ่นตัว
เพราะว่าข่อยเคยบอกเจ้าแล้วว่าข่อยสิแวะมาเถียงนาเจ้าจักมื้อหนึ่ง
มาบ่ฮอดเนาะหมื่นเนาะ
มาบ่ฮอดมันอยู่ฮอดฮอดหั่น
พูดไปไทยอีพ่อผมแล้วมาไทยอยากอายไหม
เอากระทายเจ้าตัวโตดำเนินเรื่อง อันนี้ก็พ่อเล่าพี่น้องพ่อใหญ่แดง
เกินเนาะกอด
พ่อสวัสดีครับยังเป็นทางการบ่
ครับผม
ขี่รถเลยไปพุ่นน่ะ
อืม
ไปถามผู้ใดผู้เขาเจ้าล้างถ้วยอยู่หั่น
มีรถไถมาแต่ละรถไถมันก็มีรถไถเลยสิ
อืม
ก็เลยถามว่าอั่นเถียงหน้าอ้ายผู้เป็นหมอลำเพิ่นอยู่ไสฮื้อบ่ว่าโอ้ยพุ่นอยู่พุ่นเคาะอิหยังผู้ปอกๆอยู่พุ่นพะนะ
บ่ละมา
มากัดบ่มา
บ่เป็นหยังดอก
บัว
นี่แหละเราอยู่กับแบบนี้ละมันจะให้
เอาไปดอกฝนตก
บ้านก็เนี่ยกวาดโทรศัพท์ไปไหนมา
กัน กับผมลงไปให้ได้กันนั่งนี่ตัวแม่นะ
นี่แหละพี่น้องชีวิตความเป็นอยู่
ใช่กับมาอยู่นี่
อ่า พระเอกต๊ะจตุพลพี่น้อง <coughs> เรา
ยาย
กับบ่หลายอยู่นี่พ่อ
ยายเก็บอะไร
พ่อเศร้าไรกับพ่อได้กินนั่นละ
ถามตัว
เราสิอยู่เถียงนาเรา
ไปกิน
รถไถก็มีพี่น้อง
มันเพิ่นได้แล้วไม่ได้
รถไถก็มี
ขุดสายหาปลามาปล่อยหาพ่อหาแม่มาก
เราเป็นสร้างใหม่เด้พี่น้องเราเป็นสร้างใหม่ตอนนี้เรากำลังเฮ็ดเถียง
ลงไปมันก็แป้งน้ำลงไปอันนี้ดำก็ดำบุญละพุ่น ลงไม่ใส่ได้
ได้กว่าเนาะน่ะ
เอาไม่
บ่หลายละพ่อได้กิน
ไม่ยูคาตัวนี้แม่นบ่พี่นี่
นี่
ไม่ยูคาบ่นี่
แม่น
โอ้ต้นไงปะนี่ว่าไม่ยูคาไหม
หัวใหญ่ตัว
นี่เดี๋ยวเห็นบ่ปีกมันนี่
บ่ได้ถิ่มจักอันบ่นี่คือ
บ่เดี๋ยวสิไปเฮ็ดทางเขาไปเป็นปูตัวเนาะเอาทางนาขึ้นมันก็ได้เด้อล่ะ
โอ้
สิไปทิ่มหยังขอด พอเฮ็ดพื้นก็ได้หน่อยแน่ก็
โอ้ยพี่อัน
ไปแต่งใส่ซะ
เถียงนาเจ้าทรงนี่มันเป็นทรงโมเดิร์นอย่างดีเลยนี่
จะส่งหยังเดี๋ยวมันก็เป็นเถียงเก่าเฮาก็ต่อเติมออกมาจังซี่เดียว
บ่ว่าเบิ่งหลังคามันเป็นทรงโมเดิร์นนะคันเจ้าเฮ็ดดีๆนี่งามเลยเด้นี่
โอ้ยมันก็บ่ดีหลายนี่ก็ค่อยไปไฟฟ้ามีเนาะถ้าไฟฟ้าตัว
ไฟฟ้าบ่ทันมาบ่
นี่บ่รักไฟเขาสิมาจังหน่อยมันถ้าพาผู้สาวมากินข้าวรวดไปหยังอยู่นี่ขึ้นฮอดยังบ่ได้ไปรับน้ำขึ้นฮอดก็มาเด่นตัวกอด
โอ้ ฮู้จักบ่ว่าเขามีงานวันที่
บ่ฮู้จัก
ห้าฮอดวันที่สิบแปดพุ่นน่ะ
พุ่นน่ะ
ไปหาเอาเงินซะก่อน ไปสร้างเอาเงินซะก่อน
วันที่ห้าฮอดที่ก็
สิบแปด
ปะโถ ไปหลายแทน
ก็ไปหลายตัวไปล่ำเอาเงินซะก่อน
ที่หน้าที่แล้วบ่เนาะบาด
แล้วบ่แล้วก็เอาไว้ซะก่อนไปหาเอาเงินเอาทุนเอาฮ้อนซะก่อนจังมาเฮ็ดต่อ เจ้าเกี้ยเจ้าเลี้ยไว้เองมันบ่ใหม่นี่
จ้างเขาเจ้าเลื่อยตอนตอนเขาไปตัดมา
บ่
ตัดมาอย่างนี้ตัดจังซี่เขาเจ้ามาเลื่อยให้
ติ
บ่หยังดอกเฮาเมื่อยเฮาขี้คร้านเพราะว่าเขาเจ้ามีเลื่อยนั่นแหมถ้าเลื่อยสูมันก็ช่วยได้อยู่แต่ว่ามันนั่นแล้วเรื่องใหม่พร้อม
ไปหาลำมันจังพ่อแม่บ่ได้ใส่
นี่แล้วกว่าก็บ่ได้ยากนำแม่หยังนี่มีแต่เฮาเหมือนเดิมมื้อนี้เลื่อยมาเอาไว้ขนาดเฮ็ดเถียงเดียวถ้าเฮ็ดก็ก็แก๊กๆเทื่อพุ่นสิเฮ็ดเฮือนอยู่หลังนึงอยู่กลางน้ำพุ่นนี่
อืม กลางเฮ็ดกลางกลางน้ำหรือกลางกลางหนองสานี่บ่
ถ้าไอ้บักกวาด แม่นเป็นรีสอร์ทไปใส่กวาดมากับผู้สาวตัวเนาะ
เออโอ้เออข่อยฮู้หน้าแล้วบัดนี้ข่อยสิแวะมาเล่นนำดูๆพี่
มากับลูกว่า
แม่นเจ้าเซาลำข่อยก็สิมาคือเก่าหั่นล่ะ
เออมาตัวเป็นฮอดได้ก็มาเรียนอยู่นี่เนาะ เฮาบ่ได้อยู่บ้านเด้เฮาก็มาเฮ็ดนี่จักหน่อยไฟฟ้ามานี่ เขาเจ้ากำลังเดินไฟมาอยู่
ข่อยก็มี ข่อย อยู่บ้านข่อยก็มีที่จั่งซี้แหละแต่ว่าข่อยหักบ่มีทางเข้าข่อยอยากอยู่ผู้เดียวส่วนตัว
โอ้ย แต่ว่าอยู่นี่มัน ไกลทางเมื่อยเดี๋ยวคน คอยเฮ็ดไปแล้วจังซี่เห็นบ่ไปซื้อกระเบื้องมาก็บ่ได้กระเบื้องไหมแต่ว่าคันสันไทยมันก็ได้อยู่แต่ว่าเฮาบ่มักสันไทยแหมกอด
มันทรงทรงโมเดิร์นเดะคันเจ้าแต่งงามๆนี่งามเดะเรือนเจ้านี่
โอ้ย มองห้องน้ำนะห้องน้ำเฮาก็สิเฮ็ดเป็นมุกเป็นหยัง แต่งมาแต่ว่ามันค่อยเป็นค่อยไปบ่มีเงินเนาะ
ห้องน้ำก็มีแล้วแม่นบ่
นี่เดี๋ยวจะไปไทยห้องน้ำเลยโล
เอาไหมแย่งงาว่าอยากเข้าห้องน้ำว่าแย่งงาน
อย่าเข้าก็เข้าตัว
นี่ว่าหาหมองอันน้ำนี่
เฮ็ดใหม่มันว่าเถียงนี่
แม่นเฮาแป้นปูเขานี่ล่ะเทื่อต่อๆไปมันก็สิแต่งใหม่แล้วแม่ยามนี่ไฟฟ้ามา
มันบ่ได้โทรมาให้
มันมีไฟฟ้ามันก็ยากแหน่หน่อยการผลเมื่อไสเมื่อเฮ็ดอยู่บ้าน
แล้ว เราเป็นสร้างใหม่พี่น้องเราบ่ได้อัน
มันบ่ได้ตั้งเริ่มบาแรกดอกเฮ็ดเถียงเก่าซื่อตัวเอาไปพ่อมันได้อยู่
เฮ็ดเอง บ่ขึ้นขึ้นได้บ่นี่
โอ้ย
ไปเหยียบเครื่องยาง
ขึ้นได้ไป ขึ้นโอ้เถียงหน้า โอ้ยเบิ่งสุดหมอลำบ่ได้อีพ่ออีแม่กู <laughs> สุดหมอลำสุดหมอลำ
เอ้ยมันได้คือว่าเด้อหำเลย
สุดหมอลำก็เขียนใส่คือไว้บ่นี่ โอ้ยหมอลำเกษตรกรนี่ดี
แต่ก่อน ว่าแต่แต่ก่อน
อัปเดตชีวิตนะครับพระเอกต๊ะจตุพลเราอยู่เถียงนาครับ
เดี๋ยวนี้มีแฟนหมอลำเพิ่นหมู่พวกมาหน้าเพิ่นอยู่เดือนเก้า
เราสิใช้ชีวิตอยู่เถียงนา สัดส่วนหลายกว่า
เอออยู่ดอก
นะครับ
พ่อตายยังบ่ถือกล่องจ้อง
มีนายแนวไทยเนาะก่อน
เอากลับมาเยี่ยมยามถามข่าวอ้ายพี่
เอาชนะ
มาแวะพอให้ได้กินข้าวกินน้ำน้ำอัน
ง่อยมือแล้วแนวกิน
น้องสานี่ก็ขุดใหม่เห็นบ่นี่
แม่น
โอ้คือน้องไงดีแท้
เออตัวมึงเดี๋ยวผ่ามึงก็ผ่าแดงให้กูนั่งกันซั่น
ผ้าแดงอิหยัง
กูก็สิมัดดอกกูสิลงอาบน้ำให้มึงตัวหัวหยองพร้อมตัว
โอ้ อันต้มไก่นี่เว้าต้มอีหลีนบ่นี่
เอ้ย ง่อยคุณยายเบิ่งให้เพิ่นหาเครื่องปรุงเครื่องหยังแม่แม่แม่เขาก่อน
ผมอยู่ตัวหามาแล้ว
โอ
แม่พ่
้
กินนะ
อหน้าพ่อตาแม่
เพิ่นฮู้จักบ่ล่ะว่าพี่น้องมานี่
โอ้โหแล้วพ่อก็ขึ้นยากเนี่ยเนาะ
คนบ่อึดบ่อยาก นี่ว่าพ่อนี่แหละว่าแม่งาแม่งาแม่ครัว
บ่
น่ะแม่ครัวแม่งาแม่ครัว
คนบ่อึดบ่อยากเมืองรองคำต้นหุ่นส่วนพ่อใหญ่วีรพงษ์
เฮ้ย
ตายหวาน
บอกว่าว่าไม่งานไม่งาน
โอ้ย
อืมมาเป็นแม่ครัวตั้งแต่วีรพงษ์ตั้งขึ้นมาปีแรกพุ่น
ว่าพ่อได้กินน้ำแม่เนี่ยนะว่าท่านแล้วก็ว่านี่บอกผู้นี่บอก
ผู้นี้ล่ะผู้นี้ล่ะพ่อผู้นี้ล่ะ
นี่ล่ะ พ่อเดี๋ยวไถแม่งานี่ล่ะข่อยก็ได้
ว่าพ่อได้กินน้ำแม่เนี่ยว่าท่าน จะไม่งานนี่แหละว่าท่านหมอบอกให้พ่อให้แม่ฟังอยู่ หมอก็ได้มาอยู่นำกันซ้ำนี่มีความอบอุ่นซ้ำพ่อแม่ไงแต่ก็อยู่กับเมีย บ่ใครอยู่น้ำมันจักเทื่อได้นี่
อืม
แต่ก็อยู่ขอนแก่นกันมาแล้วก็แล่นเมื่อหาเมียเนาะ นี่เดียวเนี่ยอยู่กับพ่อกับแม่ปลูกผักปลูกมีเฮ็ดเถียงเฮ็ดทามีความอบอุ่น
ครับ
เถียงกับวันเดียวนี่กอดเฮ็ดอันนี้นี่หกอยู่เด้
บ่มีบ่ผู้สาวงามอยู่ที่ละพง
เออบ่เป็นหยังดอกพี่เจ้าอย่าไปซีเรียสหลาย
มีเงินมีคำมีให้มีหน้า
นี่ตัวเนาะ
ให้ลูกชายไปยัง
โอ้
วันบนเมียนเบียดเถียงไว้ปูหยังเดียว
อันบ้านนี่คือสิบ่มีผู้อยู่แล้วมีผู้ไปนอนเฮียนจักเที่ยบ่ในบ้านนี่
บ่หลังไงอยู่หั่น
มานอนพี่เบิด
น้ำหมกนี่
ก็ย่ายนี่ก็มีแต่หมอนตัวนอน
บ่หาพ่อใหญ่เราก็บ่นั่นเนาะเราก็เที่ยวไปมีแต่ยายแนวอยู่
มันก็ส มันก็สว่างเนาะเขาก็ละมักจังซี่เนาะ
ย่ายก็ เอาไปพ่อก็ไปอยู่เฮือนได้เฮ็ดหน้าอยู่พุ่น
ต่อไป นี่บ่กอด
เนาะ
ต่อไปไฟฟ้ามาคือเกิดเฮ็ดห้องไว้
ไปเฮ็ดหน้า ไปหาไถนาให้เขาหน้าเขาบ่เฮ็ดอยู่หั่นอยู่หาไรก็ไปเฮ็ดอยู่สั่นสามปีหรอก
ฮ้อนหน้าเที่ยเอาแอร์หยังลงหมดเลย
ก็โอ้
เถียงก็จะติดถนนหั่นแหล้ว
อืม
ดีเนาะ
นี่เรากำลังเฮ็ดเถียงพี่น้อง
โอ้ยหัวก็มาเฮ็ดได้นี่หัวก็มาอยู่วังได๋นี่มันบ่แล้วเด้
แล้วก็หัวก็มาอยู่วังใด
แต่อยู่คนแก่นพุ่นเนาะ
ไม่อยู่ค่าตัวนี้
มีอยู่ข้างนี่
ลูกค้าน่ะพอซื้อที่ห้าร้อย
สิบห้าร้อย
เออมาเรื่อยมาหยังนี่พี่นี่ซุ่มคนที่เฮ็ดอีเจ้าเห็นบ่เจ้าทายบ่เจ้าไปยัง
โทรศัพท์
โอ้นี่บ่เคียงมัน
เฮ็ดสลาเฮ็ดสลากลางน้ำพุ่นแล้วก็ทายน้ำเบิ่งเป้งน้ำออกสิเฮ็ดเหืออยู่หั่น
โอ
ไปใหญ่
้
ไป
น้ำก็คือว่าเข้าห้องน้ำมัน
เขาแล้ว
เขาแล้วเขาแล้ว
เขาแล้ว
เขาแล้วเรียบร้อย
มันตีหาตี
ไม่แต่สิเมียทนแล้ว
อืม
โอ้ยเมียจะได้กินข้าวสักวัน
เมื่อนี้คนไปเก็บบักแตงไงไปไปเก็บบักแตงไงไปเอาเมื่อสำนักงานนี่
โอ้ยบ่ได้เมียง่ายดอกมื้อแลงเฮาจังไปก็ได้ดอก
โอ้ย
เนาะ เจ้าเปล่าหยังย่านแต่เรียนย้ายงานก็ได้โดนๆมามาดูมาเต้า
เจ้าสิฟ้าวไปไส เจ้าสิฟ้าวไปไสแม่
ย้ายก็บ่ทันได้ขึ้นมาอยู่ย้ายมุ่นก็คือบ่ขึ้นมาบ่ดอก
บ่ได้ยากเด้ออยู่นี่ก็สิว่าให้
กินข้าวซะก่อนต้มไก่ย้ายย้าย
มาหาลูกหาเต้าซ้ำอยู่เฮือนอยู่ซ่านเจ้าอย่าไปขึ้นหยังหลายเนี่ย
เฮ็ดต้มไก่กินเนาะอีนั่นน่ะยามมาก็เทื่อก็มาเล่นตัว
เออ
ง่ายๆอยู่นี่
กินข้าวซะก่อนจังไป
ส่วนบักกุ้งกิ้งกุ้งหยังมาเล่น
บ่ไปไสสิ
ให้กินต้ม
น้ำตัว
ไปไสเดียวนี่
ไก่ซะก่อน
นี่ตัวแล่นออกมานี่ไปนี่ก็เป็นร่องค่ำตัว
สิเมื่อบ้านบ่
ไอ้บ่
ผู้ใช่
บ่แล้วสิเข้าอันบ้านวีระพงษ์พู้นแหล้วพ่อ
สำนักงาน
อีหยังบ่มีน้ำเปียกบ่ขอดฝนตก
กับมีแนวเปียกก็ให้มันเปียกโลด
นี่บ่
เอารถไถออกไอ้แล่นเข้ามานี่ก็ได้
นี่ดอกเด้อ
บ่บ่เป็นหยังรถเปียกได้แต่ว่าก็สิถอยเดินหน้าไปไว้อยู่จักหน่อย
จังเมื่อ กินข้าวอยู่นั่น
กินข้าวสักวันนั่นก็
บ่ได้ไปร่ำหรอกนะมือใหม่
สิต้มไก่อีญาติบ่ได้เมื่อ
เออแล้ว
พุ่นดอกไปร่ำเย็นนี่
บ่เดียวนี่
สิต้มไก่สู่กิน
นี่เอาสิไปทำงานนี่คือกันบ่อึดนั่นอยู่ในหัน
เออ
บ่ได้ซื้อได้หาดอก
เก็บบักแตงย้ายงากันนะเลย กวาดมึงไว้แตงเดียวกวาด
ฮะ โอ้บักแตง
เฮ้ย กวาด
โอ้ ปลูกเองมันบ่พ่อพี่นี่
ปลูกตัว
เกษตรกรพี่น้อง
ปลาหยาไอ้แตงใหญ่ขึ้นมากเขาบ่เสียหญ้าตะหน่อยก็บ่ได้
พระเอกตะละมักเกษตรกร
มันก็ต้องเสียตะหน่อยขวดแต่กันเครือใหญ่ขึ้นมาแล้วก็เสียบ่ได้ได้หญ้า
อืม อันนี้ บักทางย่างๆนี่บักทั่วดินมันบ่
แม่นพุ่นปลาไตเห็นบ่ปลามันงามๆพุ่นจักหน่อยส้งกรานต์นี่ก็เลย
โอ้ โอ
นั่นตัว
ฝนก็ตกพี่น้อง
มากับสายฝนเนาะ
มากระสายฝนชุ่มช่ำ
สาวก็เดี๋ยวสิว่าฝนบ่ บอกว่า
นะครับ
นี่ผู้สาวไว้เห็นโอ้ผู้ชื่อฝนตัวผู้สาวไง
บ่บ่บ่ บ่มีได้อพี่ ผู้ใดมาหาพี่น้องมาหา
บังเงาะ น้องบังเงาะนั่นไง
อะ น้อง
<laughs>
น้องไส้ติ
แต่มันสิดำบ่เห็นบ่เนี่ย
<laughs> โอ้
ก้อนดำเดี๋ยวม่องๆอยู่นั่นเอาไปตำเนื้อขวดมันจึงเสียขวดเดี๋ยว
ฮะ
หน่วยหน่วยบ่บ่เหลืองเสือ
ว่าสิเก็บเข้าสำนักงานมันบ่นี่
แม่น
เอาบ่ไว้ตาข่าย
ขายแห้ง พอดี
เจ้าเดียว
อืมตำนี่นึงบ่พอสิได้อันดอก
เอาไว้เด็กน้อยหางเครื่องกิน
อืม ไปตำไปทั่วเลยแบบคือตำบักหุ่งใส่ปลาแดกใส่หยังเฮาขูดขูดขูดแล้ว
อืม
แซ่บเลย
โอ้
ยังไม่สุดหัดเลือกหน่วยงามที่ได้หั่น
กัน กันเฮาเฮาเฮาในมันปลูกได้อยู่เด้เนาะ
ได้ตัวแม่แม่เฮาหมดได้อันออก
อยากได้ในมันอยู่
แต่ว่ามันก็บ่คือเฮาไปซื้อใหม่เด้
อืม
มันจะมันปลูกรุ่นๆก็สิบ่แซ่บบ่หวานเขาเจ้าว่าวะ เฮาบ่ได้เป็นเกษตรครับดอก
โอ้ความสุขบ่น่าเป็นแต่มีความสุขอีหลีล่ะพี่คันอยู่จังซี่ข้อยอยู่ได้เบิด
ห่วย ปล่อยปูปล่อยปลามันมันเด้อ
เบิดปีมานี่สัตว์คันอยู่จังซี่
อยากอยู่เงียบๆก็ได้อยู่เงียบๆเนาะ บ่ได้ปวดหัวผู้ใดแหม บางครั้งเฮาก็จังซี่เพิ่นบ่สาปลามื้อแล้วก็ปล่อยปูปล่อยปลาไปนี่แหล้วหมู่พวกมา
อืม
เดี๋ยวตัวพาผู้สาวมาเรียนนำกันใส่ดังไอ้ตะที่ปากนี่นะว่าตัว
อืมพอได้แวเนาะ
อืม
ฮู้หม่องแวแล้วล่ะบัดจื้อได้คักแล้วบัด
ไปเฮ็ดหยังก็ไว้ท่าละเทื่อผู้นั้นผู้นี้มา
อืม
หมู่พวกมาบักนิ้วบักหยังหมู่นั้นมาครับเมียมันมาเรียนนำกัน
โอ้พระเอกหลิวหลิวมาดูยุ่นบ่
เอาก็มาหับมาส่งกันดิ
มาฮับนี่เลย
เออก็มาหับพี่เดี๋ยวบ่ได้ไปเฮือนได้เทื่อเลยล่ะ มาหับย่ำเลยก็ได้
โอ
ก็มาหน้าโลดแล้วเนาะ
้ เดี๋ยวละมือสิมาสิมานอนน้ำจะขึ้นอยู่หรอก
มาตัว ก็ใส่ปลาใส่เบ็ด
เออนั่นล่ะ
ไล่สดตัวเนาะ
เออนั่นล่ะ
มองคนเขาคนดีได้
สิ
หาไป
มาจากมือก่อนเดี๋ยวมือใดมันว่างก่อนมือนี้มันมีโอกาสก็เลยแวะส่วนยังงาแวะยังงาก็เลยว่าแวะ
ปูปิ้งปลาใส่เบ็ดมา ใส่ใส่เบ็ดมากับปิ้งปูปิ้งปลาต้มปลากินไปหนึ่งตัวเนาะ
อืม เก็บบักแตงพี่น้องแล้วปลูกไว้หลายหลายบักแตงจริงบ่
แล้วบอกแกให้เขาเอิ้นนี่ไหม บอกแตงสร้างก็บ่แม่นแตงสร้างเขาอันแบบหน่วยขาวๆบ่
อืม
เอ้ยถามยายมุ่นโตแกงบอกแตงจริงบ่แม่นบ่นี่
นี่แหละพี่น้องชีวิตประจำวันพระเอกตะเรา
ตุ้มหน่วยนี่เขาบอกว่าเจ้
ก็สิอยู่บ้านอยู่ทงอยู่ทาอยู่ไฮอยู่หน้า
ไว้
นะครับมีโอกาสได้มาแวะนะครับ
เป็นชีวิตเลย
อ่าห่างออกจากบ้านบ้านบ้านเจ้าอยู่บ้านลุบเลยเนาะ
เต้
บ้านเจ้าไหม
บ่ได้บัดตอน
ก็บ้านต้อน ออกจากบ้านต้อนมาประมาณ โอ้ไกลเติบอยู่เด้
ไอ้เตือมาทางมาเราไปนี่คือพี่
มากอะ เลียนมานำทงหน้าพี่น้องสายคลองน้ำมามามา
บอกเจ้าหลายแผลเขาเจ้าสิมากูทุกมือ
มามาเล่นน้ำโลดมาเยี่ยมยามถามข่าวโลด
นั่นน่ะ
ว่าความเป็นอยู่เราอยู่จังใดกินจังใด เฮ้ยพ่อเราวะพี่มันหลายเราเลยนี่
ไอ้บอกไปเขาแม่สิเป็นบัตรเอง
เป็นเป็นโลด <laughs> นี่แหละพี่น้องชีวิตนะครับ กำลังเก็บบักแตงสู้อันกันกิน ผู้ใดมาหาอีก
อ่า หายายมุ่น
โอ้มีแต่พี่น้องมาหาเถอะ โอ้
ไปผมผมเลิกก่อน
เราเก็บบักแตงพี่น้องโอ้ยฝนตกฝนตกพี่น้อง
ไปไปไปพ่อแล้วพ่อแล้วพ่อแล้ว
ขออนุญาตพี่น้องเด้อนะครับนี่แหละชีวิตหมอลำ อ้าวฮอดย่ำแล้วพี่น้องนะครับ
เออนั่นเห็นว่าหอดน้ำ
ฮอดย่ำแล้วอวยบัดนี้พอดีต้มไก่พอดีบัดนี้ กินข้าวกินน้ำน้ำเหล้าก็ยังสิเมื่อ
อืมนั่นเห็นบ่เจ้า
นะครับ
อืม
อีพอเราต้มสู้กิน
นี่เนาะ
พอก็อีแม่เราต้มสู้กิน
นัวเป็นนัวเลยเจ้า
นัวเป็นนัว สูตรบ้านๆห้องพี่น้องต้มไก่บ้าน
ต้มเหล้า
ต้มเหล้านะครับ
น้ำมันบ่อยไทยออกตัวใหญ่มันเด็กเริ่มมันเลยเนาะ
นั่นน่ะน้ำ
อืม
ต้มเหล้าต้มเหล้า
ผมว่าแต่บ่เทออกเอาน้ำคล้องใส่ไหมจะใส่งาม้
ครับโอ ครับพี่น้องมาเยี่ยมยามทำข่าว
เพลงมันแบบนั้นเห็นบอกเป็นว่าคน
มาแวะกินข้าวเช้าเฮือน
งานในห้องกับความหัวลง
ลูกพ่อมาพ่อกับต้มมือนี่คืออยากต้มไก่นะ
ใส่บึ้มเลย
โอ้แม่นบ่มากับต้มอยู่แล้วแม่นบ่ต้มไก่
คืออยากอยู่มือนี่
แม่นอยู่ส่วนกันอยู่
มันหลายมือมันบ่ได้สดน้ำแซ่บ
โอ้โห
พอดีเลยทุ่มจังหวะเลยพอดีเลยว่ะ
เออแม่น
ๆคือว่าบ่
โต้มีหลี
ต้มจังหวะพอดีเลยว่าซั่นว่า
อืม
อืม
เอาอันบ่ได้อันได้ลูกนี่บ่ทันได้ใส่ปลาแดกเด้
โอ้อิหยังก่อนแม่
บ่ได้ใส่ปลาแดกได้ตำเอา
เอาตำบักถั่วเนาะ
โอ้ยมาเฮ็ดดีคักแต่บาดนี่
เอาหวัง
โอ้ยยอม
บ่
ว่าบ่กิน
ยอมยอม
กินปลาแดกเนาะ
ปลาแดกเนาะ
มากินปลาแดกตำบักหุ่งแยกบ่ใส่ปลาแดกก็มี
แต่ว่าต้มไก่นั่นก็มันมันก็บ่ได้ใส่ปลาแดกดอก กินได้บ่
เอา ใส่
ได้อยู่ครับได้อยู่
บ่
อันนี้อันนี้ใส่น้ำปลาเอา
คัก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 ขนาด
อันนั้นเส้นปลาแดงนี่เส้นปลาแล้ว
ต้มไก่แบบบ้านๆเนาะบ่แม่นต้มไก่แบบ
เฮ็ดเฮ็ดน้ำเพิ่นมาสีมาสันเนาะ
นี่
เออ เขาเขาอยากอายมากเลยบัดนี้ <laughs> ผู้มาอยากอายได้อผู้ไทยอันเจ้าของเฮียนต้อนรับดีปัน
ไอ้มาเฮ็ดหยัง มาโลดต่อไอ้มาเฮ็ดหยัง
โอ้ยอยากอาย
โอ้ย
เห็นบักขามบ่ใส่
เฮ็ดไปมีแต่ผู้นั้นผู้นี้ไม่ได้
บ่ได้ใส่
เออ
นำมันจังบ่อึดอยู่อึดกินแต่ว่าตอนนี้มันก็เฮาก็มาอยู่มันก็เริ่มต้นแน่นแหละ
บักขามสมจังหน่อยนะ
เมียน
ขามสุกหอนๆคนข้าวเดียวก็ออก
ปลาก็เฮาก็ปล่อยกันแม่นตัวไปปลามันก็ไหลเดี๋ยวอยู่ท่านี่
แม่น
เออ อาบัดนี้ขออนุญาตกินข้าวเด้อพี่น้องเด้อ
มากินข้าวบาด หิวข้าวเลย
ไปกินข้าวน้ำกัน
นะครับมาเยี่ยมยามถามข่าวไอ้ตาเราเฮ็ดเวียกแล้วเมื่อยแล้วก็สิกินข้าวพอดี แล้วแม่งาก็มา กินข้าวกินน้ำเซาเฮียนเถียงนา
ไอ้น้ำลูกชายน้ำปอน้ำแม่
เออ มันเราอยู่น้ำพอน้ำแม่เล่ามื้อนี้โทรติดยากดอกพี่น้องกันผู้ใดที่โทรหาเรานั่น แล้วโลดเด้อบอกไว้ก่อน
ไปสั่งเนาะ
คันอยากกินคือต้องมาหาเอาแต่ผมกับบูมาคือกันผมก็ได้ บูมาคือกัน
เห็นโทรศัพท์บ่เป็นเนาะ
อืม
เสื้อถ้วยครับได้
ปุ่นปุ่น
อืม
เอาช้อนมานำ
นี่กำลังจะกินข้าวกินน้ำอ้าวสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะพอกันคลิปหน้าขอบคุณที่พี่น้องที่ติดตามที่ถามข่าวเล่า
เอาเขามานำได้
นะครับ
ว่า
โอ้ยมีอยู่มีไว้ใหญ่ให้
ตัว
เนี่ย
เขา
ตัวแท้เราอย่าเขินกล้องนะจักหน้อยเด้อพี่น้อง
เต็มติบอยู่ได้แม่พุ่น
อืมอ้าว
ว่าแม่
สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับพอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณพี่ขอบคุณน้องขออนุญาตกินข้าวซะก่อน
เอามาจาก
ขอบคุณและสวัสดีครับ